ล่องบักแตงครับผมคู่บักแตง มาจาก คุ้มใต้ครับซูเฟอร์มาจากคุ้มใต้ จากอาร์โปรเจกต์ของเราเองครับผม มาจากคุ้มใต้ แกมาทำให้ฟรีนะครับ ขอขอบคุณ แกมากๆนะครับผม เอาลง YouTube เนาะ เสียไทยดังเลยนี่ ถ้าลง YouTube แล้วสิมีงานข่าวหลายได้นี่ เหลืออีกอยู่หนึ่งสองสามเหลืออีกสามแถวครับผมเหลืออีกสามแถวน่าจะเสร็จแล้วครับน่าจะใกล้เสร็จแล้ว ครับผม รอบนี้จะเอาให้ดีที่สุดครับผม ดีที่สุดเลย คือฝนตกมาเนี่ยน้ำมันไม่ท่วมครับ ไหลลงไปเลยลงในคลองเลย ว่าสูงแห้ง แต่ว่าเวลาปลูกนี่ มันแตงมันจะขึ้นขึ้นบนทุกต้นบอนะครับ พูดถึงว่าแตงขึ้นบนทุกต้นขึ้นบนทุกต้นครับ แต่มันสิรอดทุกต้นบอนะครับตอนหน่อยๆถ้ามันรอดบนทุกต้นนี่เกือบทุกต้นคือสุดยอดนะครับ มาแล้วครับเหลืออีก เหลืออีกสามแถว โอ้สวยครับสวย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  ถ้าจะให้สวยกว่านี้คือ ต้องให้ดินแห้งกว่านี้ครับผม อันนี้ถือว่าดินยังเปียกอยู่ มันต้องดินแห้งกว่านี้คือปั้นไถมาเพื่อนี่มันสีบ่เป็นก้อนนะมันสีเป็นผงผงผงออกมาเลย แต่ว่าก็บ่ต้องให้มันเป็นแห้งแห้ง แห้งระดับหนึ่งอันนี้ยังถือว่าเปียกอยู่ อ่าจัดไปใหญ่เสียครับผม ทีมงานพลศักดิ์ครับ ทีมงานพลศักดิ์มาแต่บัดน้องงูเหลือมครับผม หมู่พวกก็พาอยู่ บันเหลือมเพิ่นมาอยู่บันไห้ ครับ ข้างๆก็จะเป็นปลากล้วยครับผมปลูกเองกับมือครับผม ปลากล้วย ด้านหลังฝั่งผมก็จะเป็นปลายางครับผม ออกมันพี่ก็เป็นคอกหมูผมเองครับผม เป็นฟาร์มหมูเล็กๆของผมเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเถียงนาน้อยเอาไว้นอนเวนนะครับ ข้างหลังเถียงนาน้อยก็จะเป็นสระนะครับ สระ ก็ใหญ่ครับสระสระใหญ่อยู่ ปลานิ่นหลายครับผมไม่ต้องห่วงปลานิ่น ตัวใหญ่ระดับหนึ่งครับ เทิงซ้าขึ้นไปผูกก็จะเป็นบ้านครับผมเป็นเฮือน หน้าเฮือนก็จะเป็นหนทางดำครับผมบ้านติดทางดำ เหลือคลองสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือคลองสุดท้ายแล้ว ครับฝานกวมเส้นครับผม ฝานลงครับผม เดินหน้าเต็มกำลังครับไป สุดยอดครับผม สั่งกันเลย <laughs> ไปว่าสัน ดีมากครับ ก็ต้องขอฝาก ขอบคุณคุณครูแก้วนะครับที่ติดต่อประสานงานรถไถให้นะครับคุณครูแก้วนะครับคุณครูกอแก้ว ประสานงาน จากทีมงานพระศักดิ์ให้นะครับ ขอบคุณเยอะๆครับขอบคุณหลายๆ แล้วล่ะครับ อ่ะคลิปนี้เอาสำนีก่อนครับผม คลิปหน้าเขาว่ากันไหม